โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เทศบาลเมืองมหาสารคาม มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ตามมาตรฐานและตัวชี้วัด 10 ข้อ ดังนี้ มาตรฐานด้านการจัดการเรียนการสอน ข้อ 1 การจัดการเรียนการสอน โดยการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2560 และปรับปรุงพุทธศักราช 2566 และหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2562 และปรับปรุงพุทธศักราช 2566 จัดทำและพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรบูรณาการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ข้อ 2 การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ และการจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เหมาะสม ส่งเสริมให้ครูใช้และผลิตสื่อ นวัตกรรม อย่างน้อย ภาคเรียนละ1ชิ้น ประเมินการใช้สื่อ นวัตกรรม ในรูปแบบการสรุปรายงาน หรือการรายงานการวิจัยในชั้นเรียน มีแหล่งเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้อาชีพ และเทคโนโลยี ที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สถานศึกษา หน่วยงานอื่นๆได้ ข้อ 3 การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัย โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียน จัดกิจกรรมมุ่งเน้นทักษะการคิด การแก้ปัญหา ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ดำรงชีวิตตามวิถีระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จัดกิจกรรมสร้างสรรค์สัมพันธ์เชิงบวก ยกย่อง ชมเชย ให้ทุนการศึกษานักเรียนตามความเหมาะสม ข้อ 4 การส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัด มีการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ ตามความสามารถ ความถนัด หรือความสนใจของผู้เรียน จัดกิจกรรมชุมนุม ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ครบ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ชุมนุมด้านส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมการอ่าน การพัฒนาท้องถิ่น การส่งเสริมประชาธิปไตย การส่งเสริมพหุวัฒนธรรม เช่น ชุมนุมคณิตศิลป์ ชุมนุมหุ่นยนต์ ชุมนุมประกอบอาหารคาวหวาน ชุมนุมรักการอ่าน ชุมนุมโรงเรียนธนาคาร โครงการวิถีไทยในสถานศึกษา และส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การรักษาสิ่งแวดล้อม และเป็นแกนนำฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลการเรียนรู้สู่ชุมชน ข้อ 5 การสนับสนุนส่งเสริมความรู้ความสามารถ ความถนัดของนักเรียน สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จนมีผลงานอันเป็นที่ยอมรับ หรือได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ รางวัลที่สำคัญได้แก่ รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การแข่งขันกีฬากระโดดเชือก ชิงถ้วยพระราชทาน ประเภทมือใหม่ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมจัมโลบไทย ณ ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทยญี่ปุ่น และถ้วยรางวัลระดับเขตส่งเสริมสุขภาพที่ 7 อีก 5 ถ้วยรางวัล นอกจากนั้น ยังเข้าร่วมการประกวดการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ ได้รับรางวัลระดับทอง 3 รางวัล ได้แก่ การประกวดโครงงานคณิต ประเภทสร้างทฤษฎีและคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ม.1 ถึงม.3 การแข่งขันการแสดงตลก ป.1 ถึงม.3 การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวพิณ ม.1 ถึงม.3 และงานศิลปะหัตถกรรมระดับพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล รางวัลชนะเลิศ รางวัลระดับทอง และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย มาตรฐานด้านการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อ 6 การส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนให้จัดการศึกษาตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ดำเนินการจัดทำหลักสูตรด้านทุจริตศึกษา โดยกำหนดหน่วยการเรียนรู้ในระดับมัธยมศึกษา ตลอดหลักสูตร รวม 14 หน่วยการเรียนรู้ เวลาเรียน 38 ชั่วโมง และโรงเรียนผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนสอบธรรมศึกษา กองธรรมสนามหลวง ผ่านธรรมศึกษาชั้นตรี 184 คน ชั้นเอก 1 คน ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อ เทคโนโลยี มีทักษะชีวิตและอาชีพ โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีฐานการเรียนรู้สำหรับนักเรียน เยาวชน และประชาชน เช่น ฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ดแบบชุมชนมีส่วนร่วม ครัวบุรพา ซึ่งเป็นฐานการเรียนรู้อาหารและเครื่องดื่ม ฐานการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เป็นต้น มาตรฐานด้านการพัฒนานักเรียน ข้อ 7 การให้ความช่วยเหลือนักเรียน ด้านการศึกษาและการจบการศึกษา ครูเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 เรียนต่อ 100% เรียนสายสามัญ 44 คน และเรียนสายอาชีพ 54 คน นักเรียนกลุ่มเปราะบาง โรงเรียนประสานความร่วมมือกับสังคมสงเคราะห์จังหวัด สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองมหาสารคาม กองสวัสดิการและพัฒนาสังคม โรงพยาบาลมหาสารคาม บ้านพักเด็กและครอบครัว ในการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเปราะบาง ทั้งเรื่องเพศศึกษา ความเสี่ยงในครอบครัว การป้องกันยาเสพติด และสุขภาพ ให้มีโอกาสที่ดีด้านการศึกษาอย่างเหมาะสม ข้อ 8 นักเรียนในโรงเรียนมีสุขภาพอนามัยบริบูรณ์แข็งแรง นักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับประถมศึกษา ได้รับประทานอาหารกลางวันที่ถูกหลักสุขลักษณะ ถูกตามส่วนประกอบที่กำหนดในโปรแกรมไทยสคูลลันช์ครบ 100% ทั้งสองภาคเรียน ข้อ 9 การส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ในการบริหารจัดการขยะ โรงเรียนมีฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะรีไซเคิลตามวิธีแห่งความพอเพียง บริหารจัดการโดยสมาชิกชุมนุม ซึ่งเป็นแกนนำการพัฒนาขยายผลสู่สถานศึกษาอื่น ผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอยกับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองมหาสารคาม ชุมชนในเขตบริการ สำนักงานการส่งเสริมการเรียนรู้ และรายงานการจัดการขยะให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบทุกวันที่ 10 ของเดือน มาตรฐานด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อ 10 ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานที่เป็นที่ยอมรับ หรือได้รับรางวัลด้านวิชาการเป็นที่ประจักษ์ที่สามารถเป็นต้นแบบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาผู้เรียน การบริหารสถานศึกษา ดังนี้ 1. นายอัครราชอุลินคำ ได้รับเกียรติบัตรครูผู้ฝึกซ้อมกีฬา มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมกีฬาจัมป์โลบไทย นักเรียนได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานประเภทมือใหม่ ณ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น 2. นางภัควรันสาระไล ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันสื่อ นวัตกรรมครูปฐมวัย ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 28 ปีการศึกษา 2565 ณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด 3. ผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับโล่รางวัล ผู้บริหารดีเด่นเพชรประทีป จากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ดังนี้ นางสมปองมาศแท่น ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพิชัยอันปัญญา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 4. ครูได้รับโล่รางวัล ครูดีเด่นเพชรประทีป นางกิ่งทองดีอันกอง ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา นางเจษฎาพรด่านแก้ว ครูสอนวิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษา 5. ครูได้รับเกียรติบัตร ครูผู้สอนดีเด่นเพชรประทีป ได้แก่ นางสาวปิยนาถหลงศรี นางสุภัตตาโฮชิน และนางสุกิตาเพ็งพันธ์ โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร ขอขอบพระคุณคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกสถาบัน องค์กร กอง ฝ่าย ในความร่วมมือ พัฒนาการศึกษาจนประสบความสำเร็จด้วยดีตลอดมา